สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดไปเยเสียครับกับศึก ส.ธนพลจัดโดยเสี่ยเงาะบางกะปิหรือคุณกรธนพลวิไลเลิศนะครับมวยเริ่มแข่งขันก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปณสนามมวยราชดำเนินแล้วก็มีการไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ช่อง YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึก ส.ธนพลประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโรเบิร์ตปกรณ์พรสุรินทร์นะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าหน้ากากสิงห์ปกรณ์พรสุรินทร์หรือเจ้าโรเบิร์ตปออ่าวทะเลบางสะเลนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยเข่าในอาชีพอย่างเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์หรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรตวนเป๋อบตหนองยางทอยชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์หรืออบตหนองยางทอยครับเป็นมวยเข่าในอาชีพเกาะติดคิดตังเหลี่ยมตัวดีเก่าเก๋าเกมวันนี้ตีอยู่ครับคู่ที่หนึ่งในรายการออกไปที่ทางด้านเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียส่วนคู่ที่สองในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรชื่นชมชอห้าพยัคฆ์หรือชื่อเก่าก็คือเจ้าศิลาดำลูกบ้านใหม่หรือศิลาดำปราสาททองวันนี้เจอกับน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิมชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิมนะครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบีบอยบ็อกซิ่งยิมย่านพระรามเจ็ดนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักอาวุธแรงใช้ศอกได้ดีมากชนะนอกคู่ต่อสู้มาสี่ไฟต์รวดนะครับรับรองว่าวันนี้มีนับมีนอกอีกครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านน้องบีบีบอยครับบ็อกซิ่งยิมนะครับคู่ที่สองในรายการส่วนคู่ที่สามนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรนาลายสภูมิพัฒน์วันนี้เจอกับมวยแทนอย่างวิษณุพรยุ้ยการช่างหรือชื่อเก่าคือเจ้าล้อเหล็กยุ้ยการช่างชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านพรนาลายสภูมิพัฒน์นะครับการเตรียมตัวมาดีฝีมือดีเก่าเก๋าเกมดีกีแชมเปี้ยนมวยรอบไทยประกันที่เวทีลุมพินีครับวันนี้น่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้ครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านพรนาลายสภูมิพัฒน์นะครับส่วนคู่ที่สี่ในรายการนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านมวยฝีมือกับมวยฝีมือเจอกันครับ ทหารเอกนายกเอท่าสาลาครับวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าอย่างฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปหรือฉัตรชัยเอ็มยูเดนนะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้มวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านทหารเอกนายกเอท่าสาลานะครับเคยเอาชนะฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับเดือนมกราคมวันนี้เจอกันใหม่ผมมองว่าทางด้านทหารเอกนายกเอท่าสาลาแข็งแกร่งแข็งแรงความเป็นมวยเหนือกว่าวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่ค้ำในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านทหารเอกนายกเอท่าสาลานะครับแล้วก็มาถึงคู่รองในวันนี้ซึ่งเป็นคู่ที่ห้าครับเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์วันนี้เจอกันทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายหรือเพชรสมหมายเงาะบางกะปิชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ผมออกไปที่ทางด้านเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์นะครับการผ่านมวยนี่ดีกว่านะครับเหนือชั้นก็เยอะถ้าเป็น มวย สมัยก่อนนี่ต่อยกันไม่ได้นะครับเพราะว่าต่อยกันได้เพราะว่าเพชรลำสิงห์นี่เหลือเวทีไปหลายเดือนหลายเวลาหลายปีครับวันนี้กลับมาใหม่ต่อยเวทใหม่ผมก็ยังออกเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์ครับผ่านแม้กระทั่งมวยระดับเงินแสนมาทั้งนั้นครับวันนี้เล่นเพชรลำสินชห้าพยัคฆ์ครับห้าดาวครับคู่ที่ห้าในรายการซึ่งเป็นคู่รองส่วนคู่ที่หกในรายการเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านแปดแสนเล็กชห้าพยัคฆ์หรือแปดแสนเล็กสจุลเสนนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยตัวใหญ่เข่าในดีฝีมือดีกำลังสดกำลังห้าวอย่างไตรเทพปอเตลกุลหรือชื่อเก่าคือเจ้าชัยบุรีฟ้าสุละมวยไทยนะครับวันนี้อาศัยรูปร่างสูงใหญ่ยาวความสดสภาพร่างกายดีกว่าน่าจะบด และก็เบียดไปปลายเอาชนะเจ้าแปดแสนเล็กลงมาได้ครับเพราะว่าแปดแสนเล็กนี่เหลือเวทีไปนานวันนี้ลำบากครับคู่ที่หกในรายการผมออกไปที่ทางด้านไตรเทพปอเตลกุลห้าดาว